นี่คือรถอะไร พ่อใหม่เพิ่งเคยเห็นเนี่ย เป็นรถ คนงานไซต์คนงานทำซ่อมทางรถไฟครับผม มาดูกันมันเป็นอย่างนี้พ่อใหม่เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ อ๋อตอยผม มีเครื่องซักผ้ามีตู้เย็นด้วย สลับรางแล้วรถไฟก็จะมาก็สลับรางเสียงดังสลับรางเห็นไหมครับผมกับช่องใหม่ชื่อสุรินทร์ไทยแลนด์เห็นไหม อ๋อเที่ยวนี้เป็นเที่ยว รถทำความสะอาดเนาะเป็นไซต์รถทำความสะอาดรถอันเนี้ย สร้างซ่อมสร้างรางประมาณนั้น โอ้ไปเคยเห็นนะครั้งเนี้ยเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะครับผม มีที่นั่งกินข้าวด้วยมีอะไรด้วยโอ้สุดยอดเลยมีที่นอนด้วยนะ มีนั่นเขาที่ตู้นอนของพนักงาน ซ่อมทางรถไฟ อ๋อมันเป็นเช่นนี้นี่เองเหรอ มีโซลาร์เซลล์ข้างบนนี่นะครับผม ใช้ไฟฟ้าระบบโซลาร์เซลล์จอดนอนที่นี่ ก็จะซ่อมทางเนาะซ่อมทางรถไฟดูแลบำรุงซ่อมทางนะผม รถขบวนซ่อมแซม บำรุงรักษา ที่ไหนเนาะนี่งานเครื่องบำรุง งานหนักนครราชสีมาผม อ๋อมันเป็นรถอย่างนี้เหรอเขานอนบนรถไฟนะผม งานเครื่องกลบำรุงทางหนักนครราชสีมาครับผมอ๋อ เดี๋ยวผมชมภาพที่สวยครับผมภาพนี้หาชมยากนะครับผม งานเครื่องกลบำรุงทางหนักนครราชสีมา พูดง่ายคือซ่อมบำรุงครับผมรถไฟ เป็นขบวนอย่างนี้เนาะเขามาจอดนอนที่นี่แล้วครับผม โอ้ beautiful มากผม beautiful เที่ยวนี้ beautiful มาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนี่แหละ มันเป็นอะไรอ๋อที่นอนพนักงาน ซ่อมทางรถไฟเนาะประมาณนี้เขานอนอยู่บนรถอยู่ในโบกี้ มีโซลาร์เซลล์ อ๋อเป็นอย่างนี้ผมเป็นอย่างนี้ฮะ